สวัสดีครับ วันนี้RPM Car Wash ขอนำเสนอนะครับ เคลือบชิ้นส่วนที่เป็นสติกเกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นหลังคาแก้วที่ทางลูกค้าไปติดมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ด้านหรือสติกเกอร์เคฟล่าหรือเป็นหลังคาแก้วลักษณะนี้นะครับ เราสามารถเคลือบผิวสีของสติกเกอร์ให้เคลือบแก้วได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ อย่างเช่นหัวกระจกตรงโซนนี้นะครับ ก็จะเป็นสีของสติกเกอร์นะครับทาง Choose NanoTech นะครับ ตัว DLS 9N นะครับ สามารถเคลือบสติกเกอร์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูจากน้ำที่ไม่เกาะนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับผม เราเคลือบสติกเกอร์ได้แล้วนะครับผม อย่างลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะเคลือบสติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งเป็นเคลือบแก้วสติกเกอร์ทับนี่ก็คือติดต่อทางเราได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทางหลังคาแก้วจะมีผลแตกต่างกันยังไงนะฮะที่ทางลูกค้าเห็นนะครับทางโซนนี้จะเป็นของ Choose Nano X ส่วนโซนนี้จะไม่ได้เคลือบครับ จะเป็นสติกเกอร์หลังคาแก้วเหมือนกันนะครับผม เราดูครับว่าสติกเกอร์ที่ไม่ได้เคลือบนะครับ เป็นยังไงนะฮะลักษณะของน้ำก็จะเป็นลักษณะทั่วไปนะครับ เปียกน้ำทั่วไปนะครับแต่ส่วนที่เป็นของ Nano X นะครับ เป็นอย่างนี้หมดเลยนะฮะว้าวกลมไม่มีที่ติครับ ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะฮะว่าแตกต่างกันขั้นไหนนะฮะถ้าอยู่โซนนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะทั่วไปนะครับ มาดูของ Choose Nano X นะครับ กลมครับ กลมตลอดแนวครับ ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ ยิ่งเล็กก็ยิ่งกลมครับ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งกลมครับ กลมใสครับ นี่คือผลงานล่าสุดนะครับผมเคลือบสติกเกอร์ด้วย Choose Nano X ครับ เท่านี้ครับผมวันนี้ RPM Car Wash ขอเสนอ แต่เพียงเท่านี้ครับ